สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาที่ลานโล่งๆแห่งหนึ่งอยู่ตรงแถวบ้านป่าหวายนะครับน่าเล่นเครื่องบินมากเลยที่นี่ก็จะเป็นที่ สถานที่ที่ผมเคยมานานมากๆแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้เห็นมันโล่งๆนะครับก็เลยมาอีกนะครับเห็นหลายครั้งแล้วล่ะนะครับก็เล่นเครื่องบินปีกเล่นฮอเล่นอะไรได้หมดนะครับอ่ะวันนี้ผมมีเฮลิคอปเตอร์มือสองมานำโอ้ยเห่าเลยนักหนาเนี่ย มานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ คลิปผมจะถ่ายแบบเร็วๆนะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะ ลำนี้นะครับผมประกอบเสร็จแล้วล่ะนะครับ ก็เป็น TAROT Pro 450นะฮะ ชุดไฟก็พอได้อยู่นะครับลำนี้ขายถูกๆนะครับเอาไปแบ่งๆกันเล่นนะครับกับเพื่อนๆสมาชิก มือใหม่หลายๆคนนะครับ canopy ก็ดูน่าอนุรักษ์นะครับถือว่าหายากมากๆนะครับสำหรับ canopy แบบนี้นะครับ T-Rex 450นะครับ หายาก แล้วก็ตัวลำนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยตอนแรกที่ผมรับมาเนี่ย เรื่องของ mechanic อ่ะคือหางเนี่ยไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ servo ยกพีชเนี่ย มันก็มีอาการกระตุกไปตัวหนึ่ง แต่ผมก็มาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัว KST 215นะครับยกพีช นะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับวันนี้เมื่อกี้ผมไม่สุภาพเลยนะครับเพื่อนๆพอดีหมามาเห่านะผมรำคาญนะครับเห่าตลอดเลยเพราะว่าผมไม่เคยมาที่นี่นะนานนานๆจะมาทีอ่ะยกพีชนะครับ KST 215นะครับกันหางเป็น อะไร DS 520นะครับ มอเตอร์เป็นอะไรเลยนะครับอะไร 3,500 kV นะครับกล่องเคบาน้ำเงินเดี๋ยวผมจะบินหงายท้องให้ดูเลย ที่ผมบินหงายท้องให้ดูได้นะเพราะว่าผมทดสอบศักยภาพของมันแล้วนะก็คือผ่านนะครับ ไม่ว่าจะบิน hop เดินทางหรือว่า 3D ถ้าเอาไปเปลี่ยน speed นะครับก็ บินค่อนข้างที่จะ แบบดุดันได้เลยนะครับ speed เนี่ยเป็นของ TAROT 40 แอมป์นะครับให้เป็นแบบนี้พอเล่นได้นะครับอันนี้ขายกันแบบถูกๆนะครับ ก็ชุดไฟก็ตามนี้แต่วันนี้ผมใช้รีโมท T14SG เล่นนะครับ ที่ผมไม่ได้ใช้ Radio Master เพราะว่า receive ผมหมดแล้วนะครับผมซื้อ receive มา2ตัวผมเอาไปใส่เจ้าตัว กราฟ นะครับของผมลำนี้ นะครับเอาไปใส่กลาสแล้วก็ กับเครื่องบินปีกเพราะฉะนั้นผมก็จะหมดแล้วนะครับเนี่ยครับ receive นะครับ ก็หมดสต็อกแล้วก็เลยมี receive แต่ของ Futaba นะครับ ก็เลยต้องใช้วิทยุ T14SG เล่นนะครับ อยากจะใช้ Radio Master เหมือนกันแหละแต่ว่า receive หมด <laughs> นะครับ เนี่ยครับผมก็ยังใส่กล่องแบบนี้อยู่นะครับรู้สึกว่าโอเคกับมันแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะบินรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับลำนี้ นะครับลำนี้เดี๋ยวราคานะครับเดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปนะครับว่าราคาผมจะขายเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไงก็รีบทักมาเลยนะครับเพราะว่าไปไวแน่นอนนะครับกับราคาแบบนี้ชุดหางก็เป็นชุดหางเพลานะแต่คือ ถ้าหงายท้องได้ตีลังกาได้นะผมบอกเลยนะว่า ศักยภาพของมันอ่ะดีเลิศนะครับอย่างลำนี้ของกลาสของผมก็เป็นหางเพลา ที่เล่นหางเพลาเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกนะครับ มาเพลาก็ต้องเล่นเพลาไปนะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยมัน 450L หางมันเป็น L มาหางมันยาวนะครับ เพราะฉะนั้นสายพานที่มันแบบเป็น 480 เนี่ย มันหายากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆผมก็เลยต้องเล่นเพลาไปนะครับถ้าเกิดว่าตกเสียหายก็ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับชมลำนี้กันเลยดีกว่าครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มบินกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมใส่ canopy เวลาที่เราใส่แบตมันใส่ไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ตอนที่ผม ได้มาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมก็เลยนั่งย้ายมาไว้ตำแหน่งตรงนี้ถึงจะใส่ canopy ได้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะว่าผมใส่ได้ไหมครับ เปิดวิทยุนะครับ รอเซตตัวนะครับ รอให้มันจึกๆก่อนนะฮะแล้วค่อยเอาไปเล่นนะครับจึกๆแล้วก็ใส่ canopy ได้เลยนะครับ นี่ใส่ได้จริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ จะได้ใส่บินได้ด้วยนะครับ ไปบินกันเลยดีกว่าครับ ผมก็จะมีหงายท้องนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าลำนี้ บินได้ถึงขนาดแบบ 3D ได้นะครับแล้วเวลาเราเร่งคันเร่งขึ้นมานะครับต้องค่อยๆเร่งนะครับ เพราะว่ามันไม่มี soft start นะครับเพื่อนๆ อาการดีนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลย normal ก็ตั้งไว้ประมาณ65นะครับเดี๋ยวเดินทางกันบ้างนะครับเดินทาง เดี๋ยวเราไปลองหงายท้องกันบ้างนะครับ ปิ้งปลาเข้านะครับ ปิ้งปลาออกนะครับเขาเรียกว่าท่าปิ้งปลานะครับ flip หน้า นะครับ flip หน้าเข้าไปนะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ กับ invert นะครับ นิ่งกริบนะครับไม่มี vibration เลยนะครับผมแก้ไปหมดแล้วนะครับ vibration ไม่มีนะครับ ถึงจะหงายท้องก็หมุน อยู่ในแกนด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ มือใหม่สำหรับใครที่กำลังฝึก 3D อยู่นะครับ ต้องค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่า speed มันเป็น 40 แอมป์นะครับ ก็พอหงายท้องตีลังกาได้แต่ถ้าเปลี่ยน speed เข้าไปเนี่ยผมว่าจบเลยนะฮะ ก็ขายให้กับเพื่อนๆในราคาถูกๆนะครับเดี๋ยวไปฟังตอนท้ายคลิปนะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องหงายแล้วนะครับตอนนี้มาบินเดินทางกันบ้างนะครับ หรือว่าก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆ ทักมานะครับ อยากได้ลำนี้นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยน speed ให้เป็น Skywalker 60 แอมป์ให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตัว speed ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เครื่องบินปีกก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับศักยภาพของมันนะครับ คือบินได้แบบถึงขั้นแบบหงายท้องตีลังกาได้เลยนะครับ ลำนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ เอาไปเปลี่ยน Speed Control เนี่ยเป็น Hobby Wing Platinum 60 เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าจบแน่นอนนะครับ แล้วก็บินค่อนข้างที่จะดุดันได้เลยนะครับสำหรับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าหางเพลาอ่ะ มันก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่า torque tube ของเราเนี่ย มันมีความแข็งแรงมากๆนะครับ เป็นของแท้อะไรเงี้ย torque tube ที่อยู่ในเนี้ยจะเรียกว่า torque tube ที่เป็นก้านยาวๆนะครับ ถ้ามันมีความแข็งแรงอ่ะผมว่าจะใช้ดอกจอกของ Tarot หน้าหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ ดอกจอกหน้าเนี่ยผมตัวตั้งเนี่ยผมเปลี่ยนให้เป็นตัวของ Ally นะครับ ตัวสีดำนะครับ แต่ว่าตัวนอนเนี่ย มันจะเป็นสีขาวของ Tarot ข้างหลังก็จะเป็นของTarot เช่นเดียวกัน ขอให้ torque tube อ่ะ มันแข็งแรงทุกอย่างก็ได้หมดนะครับไม่ว่าจะ 3D หรือว่าบินเดินทาง hop แบบรุนแรงขนาดไหนบินได้หมดนะครับ ลำนี้นะครับราคานะครับ ผมบอกเลยว่าเอาไปแบ่งๆกันเล่นนะครับ อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ ผมแก้ไขทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของหางนะครับ แก้ไขให้หมดแล้วนะครับ หางก็จะไม่มีโบกไม่มีสะบัดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ชุดไฟก็ตามนี้นะครับ เอาไป 7,000 บาท เอาไปแบบว่าไปฝึกบินเล่นนะครับ แล้วก็หาวิทยุเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ หรือว่าจะให้ผมหาให้ก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับ 7,000 บาทลำนี้นะครับ แบบว่าศักยภาพของมันเนี่ย ถ้าเปลี่ยน speed เนี่ย ผมบอกแล้วบิน pirouette flip ปิ้งปลา flip หน้า flip หลังแบบท่าต่อท่า ผมว่าติ๊กตรง TikTok ได้หมดนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ของมันเนี่ยเป็นของ Ally นะครับ ค่อนข้างที่จะ เมื่อก่อนอะผมเคยเอามาใช้กับตัว Ally Sport อยู่นะครับ ก็บินได้ดีเลยแหละนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้เลย แล้วก็ 3D ได้ด้วยนะครับ เอาไป 7,000 บาทนะครับ โอเค วันนี้ใครทักก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับลำนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ไอ้ที่เก็บเบสหายไปไหนเนี่ย แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กดกันมาเยอะเลยนะครับ จะได้ทำคลิปมีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ Radio Master TX16S นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ มาแบ่งปันกับเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็บอกเลยนะว่าเซตกับลำนี้บินหงายท้องตีลังกาก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ